ເຮົາສະບາຍດີເນາະ ມື້ນີ້ກໍຊິພາໄປເບິ່ງອັນສັດເນາະ ຢູ່สวนสัตว์ວ່າມີສັດຫຍັງແດ່
หมดเลย จับทั้งสองเบื้องโอ้เอาทั้งสองเบื้อง
<laughs> เบิ่งเล็บมือ นี่เนาะก็จะเป็นหมีหมีดำเนาะที่เลี้ยงไว้โดนละ ชื่อเล่นของมันก็ชื่อลูลูหรือว่าเอิ้นนาเดชน์ก็ได้ อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเหยื่องเนาะ เหยื่องผ้า จะอยู่เทิงนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ เอานึกมีแต่สองตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะ ตัวน้อยเนาะ สองตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่อีกตัวน้อยก็จะอยู่ในนี่เนาะ มาเบิ่งกินหมากไม้ของมัน เบิ่งแบบ
เนี่ยเป็นกระต่ายมาเข้าไทยฮูป
เอามานี่ก็จะเป็นหมีหางข้อเนาะกำลังกินหมากไม้
มีใจใจ
ขนหน้าขนาด ก็เราจะมาซอกเบิ่งกระต่ายเนาะ อยู่โพรงกระต่าย มาเบิ่งอยู่บ่ อยู่แท้ๆนี่ โตหนึ่งเนาะอยู่นี้ เพิ่นจะเฮ็ดโพรงอันนี้ไว้ให้มันอยู่เนาะ โอ้ เอ้ยอยู่นี่หลาย นี่จะหลายเนาะกระต่าย ว้าวกระต่าย นี่ออกมาแล้ว
พอแล้ว เอ้ยังลายหนู
มาอีกตัวนี้ก็จะเป็น นกขว้าเนาะ หรือว่าไก่ขว้า นี่จะเป็นตัวแม่ จิ๊ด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  บ่ย่างบ่บินเสีย นี่ก็จะแม่น คอกนกยูงเนาะ อยู่ไกลเนาะ คอกนี้จะเป็นอีกัวน่า กำลังเปลี่ยนสีเนาะ ฤดูนี้ก็คือว่ามันลอกคราบ เปลี่ยนสีตามฤดูใบไม้ เห็นแต่ตัวเดียว โอ้อยู่ทางฝั่งนั้นเนาะ พูนดีอยู่ทางฝั่งนั้นพูน บ่เห็น เห็นบ่ อันเด้อันเด้ อยู่ทางฝั่งนั้น อยู่นี่มีสามตัวนะ อยู่นี่ตัวหนึ่ง อีกัวน่า ช่วงนี้กำลังเปลี่ยนสีเนาะ สีออกเป็นสีเขียวเนาะ มันลอกคราบแล้ว นี่ก็จะเป็นคอกนกเขาเนาะ นกเขาขาว นกเขาจะนี่งามอยู่เนาะ มีหลายสี นี่ก็จะเป็นคอกเงี้ยน อยู่หน้านี้ก็จะมีสองตัวเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ลุ่ม นี่นี่ นี่เนาะตัวมา ชื่อของตัวนี้ก็จะเป็นทอมมี่ อีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็จะเป็นอาสวิน วินวิน มาแล้ว วินวิน วิน ปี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  ตัวนี้เนาะจะคำโฮ วินวิน มีมี นี่เนาะเราก็มาเบิ่งกวางดาวเนาะ กินหมากไม้ มีหลายตัวอยู่เนาะ